วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่าเรื่องสองพี่น้องคู่หนึ่งให้ฟังนะคะ สองพี่น้องนี่นะคะก็เป็นคนพี่ชายคนโตแล้วก็มีน้องสาวนะคะ ตอนนั้นก็อายุก็ประมาณแบบยังเด็กนะคะ10 กว่าขวบนะคะ ส่วนพี่แล้วพอดีช่วงนั้นนะคะอยู่ต่างจังหวัดค่ะไม่ได้อยู่ในกรุงเทพ แล้วช่วงนั้นก็เป็นเวลาที่แบบว่า โรงเจเขาจะแจกทานนะคะ พี่ชายก็ชวนน้องไปเราไปเอาของฟรีกันเถอะ ไอ้น้องสาวก็บอกไปค่ะไปอย่างนี้นะ พอไปถึงใช่ไหมโรงทานโรงเจนะคะเขาก็กำลังเตรียมของจะแจกเลย ไอ้พี่ชายก็บอกน้องสาวว่า มึงเป็นผู้หญิงอะมึงอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวกูจะวิ่งเข้าไปแย่งกับเขาเอง ไอ้น้องก็บอกไปเลยไปเลยเดี๋ยวจะรออยู่ตรงนี้เอง ปรากฏว่าไอ้พี่ชายนะคะมันทั้งผอมผอมตัวมันนะมีแต่ซี่โครงนะคะ วิ่งเข้าไปเนี่ยเขาแจกเขาหว่านทานนะคะวิ่งเข้าไปเนี่ยโดนเขาผลักกระเด็นกระดอยหมด ไอ้คนน้องก็เห็นพี่ชายกระเด็นดงกระดงหกล้มหกลุกก็สงสาร ก็รอนะคะ รอพี่ชายแต่ว่า เขาโยนทานมานะคะ ไอ้คนน้องเห็นก็ เฮ้ยหมวกลอยมากระโดดคว้าหมวกเลยค่ะตึ้ง พอกระโดดคว้าหมวกเสร็จนะคะเอาหมวกนะคะกางออกเลยค่ะหมวกงอบใหญ่ๆเหมือนชาวนา แล้วคราวนี้ โรงทานเขาก็ขว้างข้าวสารขว้างอะไรมามันจะเป็นถุงเล็กๆนะคะข้าวสารประมาณฝ่ามือเนี่ย นะคะ เราก็เอางอบเลยละค่ะรับปึ้งปึ้งนะคะปรากฏว่าได้จนเต็มงอบเลยอยู่วงนอกไม่ได้อยู่วงในกับพี่ชาย พี่ชายเนี่ยโดนเขาผลักกระเด็นล้มลุกคลุกคลานนะคะ แล้วพี่ชาย พอเขาเลิกแจกนะพี่ชายได้มา1 ชิ้นค่ะ ได้ข้าวสารมาถุงหนึ่งถุงเล็กๆนะคะ ไอ้ส่วนน้องสาวนี่ได้เต็มงอบเลยค่ะเต็ม หมวกเลยหมวกบานๆน่ะ พี่ชายมาบอกกูได้มาเท่านี้ <laughs> อ้าวมึงได้ยังไงเนี่ยก็บอกว่ายืนอยู่เฉยๆอ่ะเขาก็โยนมาแล้วก็กระโดดคว้าแค่นั้นเอง นี่แหละค่ะ สมัยก่อนยากจนมากเลยนะคะ เราก็ เอาอาหารกลับไปบ้านนะคะ ค่ะ เรื่องก็จบวันนี้เท่านี้สองพี่น้องนะคะมีพี่ชายที่แสนดี ทำงานทุกอย่างเลี้ยงน้องค่ะเมื่อก่อน โอเคแล้วเราจะมาเล่าให้ฟังใหม่นะคะ